สักวันหนึ่งนะ เชือกเส้นนี้จะเปลี่ยนเป็นเล่ทองคำ
แล้วทำไมมันไม่เปลี่ยนอ่ะ
ไม่มีตังค์ซื้อ
เรียวล้อ present ไป
นี่คือจอยเกมใหม่ของปุกกี้จะได้ไม่ต้องใช้ร่วมกับใคร
นี่พี่โตมีสร้อยข้อมือมาใหม่มาโชว์น้องปุกกี้ด้วย
ไม่อยากจะดูหรอก
คนจนอย่างเรา ไม่มีตังค์ซื้อรองเท้าเลย
คือร้องเพลงให้เพื่อนสงสาร
นางเป็ดจอยห้องมาดี
เอ้ยก่อนเล่นเกมขอกินนมก่อน
กินแบบนั้นอ่ะมันจะเลอะร้านเขานะ
ก็ช่างร้านเขาดิไม่ใช่ร้านฉัน
ไวๆหน่อยอยากตึง
เออเดี๋ยวเข้าเกมก่อน
ไปล้างมือก่อนดีเดี๋ยวไปจับเมาแล้วมัน
ล้างแล้วเมื่อวาน อยากแพ้ให้มาบ้านเหลือได้ไหมเป็นเจ้าของร้านไง
เฮ้ยจับเมาส์ผิดอันแล้วของเองอยู่นู่น
แล้วไม่มาเล่นร้านเกมอ่ะ
มีตังค์ซื้อคอมไง ถามแบบเนี้ยมันไม่คือลือนะ
เละกินไหม
เอาดิ
ปาเข้าเกมดีกว่าเพื่อน
เมาส์เองอันนู้นมันสกปรกเมาส์ค่าเนี่ย โอ้โหชุดสวยเนาะคุณดาร์ก
แน่นอน
ไวๆเข้าเกมไวๆ
หรอไหม
เอาดิ
เป็นไงตัวข้าอย่างเก่ง
อย่าไปจับหน้าจอเขาเดี๋ยวมัน
เอ็งนี่เหมือนเจ้าของร้านเลยเนาะ กินหรอไหม
เคกิน มีตังค์นะจะซื้อคอมไปที่บ้านสักเครื่อง
มีตังค์นะข้าจะซื้อโรงจอดเครื่องบิน
คู่เลยครับท่าน
โอ้โห GG Easy มากพวกเราโหลงไปไม่ทันไรเลย
นากี้ออฟ
ไม่เล่นที่ห้องอ่ะ
ไฟดับ จะลุกไม่ลุก
ไม่ก็แค่นั้น
เอา
เอ็งต้องเข้มหน่อยดิ
กี้กินหน่อยไหม
ไม่อ่ะเดี๋ยวเล่นเกมจอยสกปรกวันหลังอ่ะพวกเองต้องซื้อเมาส์เป็นของตัวเองนะ
โอ้ยไม่มีตังค์ซื้อหรอกคอมยังเช่าเขาเล่นอยู่เลย
มีให้หนึ่งเงื่อนไขถ้าลุกตอนนี้กี้จ่ายให้
โอเคกี้เพื่อนรักนี่เห็นกับเพื่อนแล้วเนี่ย
เรียวล้อ present ไป
นี่คือจอยเกมใหม่ของปุกกี้จะได้ไม่ต้องใช้ร่วมกับใคร
จะไปเดินเล่นใน GTA เรียวล้อเสียบจอยดิ <laughs> ปุกกี้เดินสำรวจโลก
อ้าวนางเป็ดหายไปไหนอะ
ข้าได้ยึดคอมเครื่องนี้ไว้แล้ว
กี้ไปเอารถดิกี้
ทำไมให้เขาเล่น
อ้าวมีน้ำใจให้เขาหน่อยสิ
เขาจ่ายค่าเกมให้ใช่ไหม
ก็ใช่ไง
ทำไมเอาจอยมาเองอะ
ไม่อยากใช้จอยร่วมกับคนอื่นมีตังอ่ะ
ปุกกี้ขับรถไปดิ ไปเลยไปเลย
ขับเลยปุกกี้จ่ายค่าเกมให้ด้วย
จุดประสงค์ของเองคือแค่นี้ใช่ไหม
เฮ้ยเอาถังขยะไว้หน้าบ้านดีๆปุกกี้บอก
ปลูกผักของตัวเองไว้ก็ไม่เคยลดให้คนอื่นลดตลอด
คุณแม่ค่ะปุกกี้บอล
หนูไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะเองแกล้งข้าเหรอ
ใช่ แล้วถือเชือกมาทำไมอ่ะ
สักวันหนึ่งนะเชือกเส้นนี้จะเปลี่ยนเป็นเล่ทองคำ
แล้วทำไมมันไม่เปลี่ยนอ่ะ
ไม่มีตังค์ซื้อ ไหนๆมาแล้วผูกหน่อยดิสร้อยทองคำของชาย ผูกแน่นๆนะเว้ย โอ้ เนี่ยนะเอาไปขายได้ 4-5 หมื่น
ตอนมันเป็นทองใช่ไหม
ใช่ใช่จินตนาการไว้แบบนั้น
ไม่ต้องจินตนาการหรอก อ่ะ เอาไป
ฮะ
โทษฐานที่หลอกข้าเมื่อกี้ กี้จะยืนโชว์สวยอยู่ตรงนี้ เพราะวันนี้แต่งตัวสวย มาแซวกี้กันหน่อยแล้ว
สู้ข้าไม่ได้ ห่างกันเยอะ
โอ้ยเอาตรงไหนมาพูด
นึกว่าข้าเป็นคนใช้หรือไง
เออ ลดน้ำไปเลยนะ อย่าบ่น
ค่ะคุณหนูปุกกี้
โยโยวันนี้พี่โตมีสร้อยเลดมาใหม่จะมาโชว์สาวๆโยโย
ลดน้ำไปไวๆ มีคดีกับข้าอยู่นะ
เฮ้ยเจ้าโต โตมาโว้ยหนีก่อน
สวัสดีน้องปุกกี้วันนี้แต่งตัวสวยพี่โตชอบชอบ
ใครมาฉี่ใส่ถังขยะ
พี่โตเองครับไม่มีใครมาฉี่หรอกนี่พี่โตมีสร้อยข้อมือมาใหม่มาโชว์น้องปุกกี้ด้วย
ไม่อยากจะดูหรอก
มาโชว์น้องด้วยความรักโยโย่
โตจะบอกอะไรให้นะ เอ็งเหมือนตัวอะไรรู้ไหม
เหมือนเทพบุตรรูปงามใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อ่ะ เหมือนลิงเกาะกงขอกล้วยกิน
ถึงน้องลองกองจะเซลพี่โตนั้น
แยมโล
ถึงน้องเยมโรจะเซลพี่โตนั้นพี่โตก็ไม่โกรธหรอกเพราะมีน้องปุกกี้
ปุกกี้ไล่พี่โตไปดิ
พี่โตวันนี้ปุกกี้ไม่อยากดูสร้อยเลด
โอเคแมนแมนไปละ
ง่ายเกิน ไม่พูดอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกอ่ะ
ทำไงได้อะคนสวยเสน่ห์แรงหนุ่มๆก็รุมจีบ
โยโยพี่โตมันแมนผู้สาวบอกให้กลับบ้านแล้วก็กลับแบบโดยดี เพราะพี่โตคือแรปเปอร์
โอ้โห แบบนู้นก็สวยแบบนี้ก็มา
โดนโกงไม่มีตังค์ดอก
หนูนัสกาบามี
กี้สั่งให้หน่อยดิข้ากลัวโดนโกง
อวดเก่งสั่งเองดิครับ
ไม่เก่งแล้ว กี้สั่งให้เด็กตัวน้อยๆแบบพวกเราสองคนหน่อย
ใจกี้
ก็อยากจะซื้อให้อยู่นะ แต่ตังเบิ้ลแล้ว ตอนที่ยายเยลโล่มาเอาตุ๊กตามันไปจุ่มน้ำซื้อให้มันหมดแล้ว
ไม่มีประโยชน์ go back กลับโส
ลบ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  ปุกกี้รองเท้าค่ะขาด
เอาไปซ่อมดี
เสียหน่อย
โอ้ยจะโดนหน้าค่าอยู่แล้ว ใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนดี
ดูสภาพของมันใส่ไปที่ไหนก็อายเขา
มันเป็นอะไร
มันยิ้มได้
ไหนยิ้มกว้างๆดิ
มันยิ้มยิ่งกว้างเข้าไปอีกค่ะ ยิ้มยอมได้เลย
มันติดกาวได้เนี่ย
ไม่มีตังค์ซื้อกาวด้วย
จนขนาดนั้นเลยเหรอระดับเจ๊โล
ข้าวสารกับหม้อยังไม่มีเลยแก
มันมีวิธีแก้อยู่
แก้ยังไง
ถ้าข้าวสารไม่มีก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวดิ
อย่ามาขลกเจ้าอยู่ จะดึงอะไรกันได้กันหนาไม่ดึงให้รอบเลย
อ้าวได้เหรอ
คนจนอย่างเราไม่มีตังค์ซื้อรองเท้าเลย
คือร้องเพลงให้เพื่อนสงสาร โอ้ยเดี๋ยวซื้อกาวติดรองเท้าให้
จะดึงเพื่ออะไรอ่ะ
โอ้ยร้านรองเท้าเขาก็ดึงของเก่าออกกันอย่างนี้แหละ
เหรอ หมดแรงอ่อนล้า นี่แหละนะคนจน
นี่อ้วนในฐานะที่เราเพิ่งรู้จักกันลี่มีของขวัญจะมอบให้
แล้วของชายอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีของมันเก็บเลย ฮะทำไมไม่ซื้อชายขอให้ผมหน่อย
ก็เพื่อนเขาจน
ดีแล้วซื้อเพื่อนชายจนจริง
ระดับเจ๊แพรรี่นั้นซื้อได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้
ซื้อน้ำข้าชายหน่อย
ไม่มีตังค์หรอ
ลี่ดูอะไรไม่ดูข่าวเหรอ
ไม่อ่ะดูหนังบ้างอันนี้รองเท้าเอาไป
ขอบใจนะโอ้ใหม่ๆเลยอ่ะ
ใช่ซื้อมาใหม่ๆเลยลองใส่ดิอ้วน
โอเค
อีกข้างนึงอ่ะ
ชายดูผมนี
มันจะเท่เกิน
่ มันจะเท่จัดนะครับ
ใช่ไม่มีแล้วใส่เลย
เออไม่เป็นไรความรออยู่กับพี่ตินหมดแล้ว
ใช่ไม่ได้อะไรเลย
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
ใช่ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่เห็นเป็นไรเลยเพราะความเฟี้ยวฟ้าวอยู่กับพี่ตินหมดแล้วครับ สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
คนรวย vs คนจน EP
2
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ใครดึงรองเท้าเยี่ยมโลขาดใครนะ รู้ปะ
ไม่รู้
ของเพื่อนเขาชอบไปทำ
เออขอโทษ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตอนนี้ครับ